ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC มาทุกผู้สุคนเนาะก็ยินดีทุกทุกท่านเนาะเข้าสู่ ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง กะมื้อนี้บ่าวแอกะพาพี่พาน้องมาเบิ่งไอ้บรรยากาศอยู่ไอ้ยามไร่ยามนาเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็คือว่า ทางแถวทางขึ้นไอ้พะลานหรือว่าไอ้หยังเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะพากัน ดำไร่ดำนาเนาะพ่อพี่น้องเนาะ กะ แต่ว่าปกตินะแถวบ้านอื่นบ้านหยังก็ยังบ่ทันดำหรือว่าบ้านบ่เองบ่แอก็ยังบ่ทันดำเนาะพี่น้องเนาะก็ บ่แอก็สิพาพี่พาน้องไอ้มาเบิ่งไอ้บ่อนเพิ่นดำนาเนาะพี่น้องเนาะก็แบบ ก็ดีใจนะเพิ่นเนาะเพิ่นพากันดำนาดำหยังก็สิแล้วแหละพ่อพี่น้องเนาะ ก็พอดีบ่แอกำลังสิเดินทางไปธุระพ่อพี่น้องเนาะก็ไปว่าสิไปถ่ายงานถ่ายหยังต่อพ่อพี่น้องเนาะก็แบบ พาพี่พาน้องมาเบิ่งไอ้บรรยากาศไอ้ยามไร่ยามนาเนาะ ก็ช่วงนี้ก็แบบบางบ้านบางเมืองก็แบบ ไอ้ ดำไร่ดำนาแล้วพ่อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เดินทางมากับบ่อไซคือเก่าพ่อพี่น้องเนาะก็ พาพี่พาน้องมาเบิ่งพ่อพี่น้องเนาะ คิดฮอดบรรยากาศ ไอ้ยามนาเนาะพี่น้องเนาะก็บ่แอก็ยังอีกบ่โดนก็มื้อนี้ก็เพิ่นก็ตกกล้าทางครอบครัวบ่แอเนาะ ก็บ่แอสิ อีก บ่กี่เดือนเนาะ รอกล้าใหญ่ก็หยังก็น่าจะได้ดำนาพ่อพี่น้องเนาะ ก็คนก็หลายอยู่แล้วพี่น้องเนาะ เพิ่นดำก็ได้หลายหลายพ่อพี่น้อง เพราะว่าเขตนี้มันเป็นใน มาแต่พุ่นน่ะสิเป็นมาแต่เซโนเนาะแล้วก็ ถ้าสิขึ้นไปทางขวามือก็สิเป็นใน ขึ้นไปพะลานพ่อพี่น้องเนาะขึ้นไปพะลานพ่อหยังเนาะ สงสัยแบบเพิ่นจ้างคนดำนานะพี่น้องเนาะแบบ อันนั้นดีนะ คนหลายหลายพี่น้องเนาะ บ่แอก็อันนั้นได้พี่น้องเอ้ย บ่กล้าเข้าไปหาเขาเนาะยัน <laughs> เขาฟาดขี้ตมใส่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่ด้านหลังของบ่แอเองพี่น้องเนาะ ก็ บ่แอก็ได้แต่พาพี่พาน้องเบิ่งไอ้เท่านี้เนาะที่ว่าเพิ่นตกกล้าแล้วก็ไอ้ เพิ่นดำนาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นดำนาดำหยังเนาะ กะคนกะ หลายสมควรอีหลีพ่อพี่น้องก็บ่ฮู้ว่า หน้าทุ่งนี่นะเป็นแบบมีหลายเจ้าบ่หรือจังไดพ่อพี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่แอก็สิได้ เดินทางไปต่อพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ว่าบ่อนถ่ายงานพ่อพี่น้องเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้บ่แอกำลังสิเดินทางไปถ่ายงานนี่แหล้วเนาะก็ บังเอิญเจอ ไอ้ จุเพิ่นจะพากันมาทางไหนเนาะพี่น้องเนาะพากันอันนี้ พากันหาบ จักหาบกระสอบหยังพ่อพี่น้องไอ้เนาะ แต่บ่แอก็ สิเข้าไปพาพี่พาน้องพาไปถามเบิ่งเพิ่นพ่อพี่น้องอะเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าจะเพิ่นสิพากันไปไสพ่อพี่น้องเนาะ เรียกว่ามาแต่ขอข้าวบ่หรือจั่งใดพ่อพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ย่างอยู่แคมทางนี่พากันไปไสน่ะ ฮะ ไปไส
ไปหาข้าวลูกเอ้ย
โอ้พากันมาแต่บ้านได้นี่
โอ้ทางบ้านใหม่
บ้านไม้ใช้จัดฉันบ่
ผ่านแม่ดีกว่าลูกเอ้ย
เออแม่
เรือแม่ดีกว่าลูกเอ้ย
คุณอยู่ได้แม่มาจะใช้
ไหนคุณแล้วบาดจากชันแล้วลูกเอ้ย
มาแล้วจัดฉันบ่
ต้องหลอกแล้ว
เออ <laughs> สบายดีแม่สบายดี
สบายดีแม่เอ้ย
คุณอยู่ได้เจ้าเนี่ย
โด ย คุณหันแล้ว
มาได้จังมือได้แม่เนี่ย
มาได้3 มื้อนี้แล้ว
สิไปบ้านไหนต้อเนี่ย
จะไปบ้านอันนี้นี่บ้าน โนนนี่โนนวิไลนี่
นนไม่ไล่บ่เอารถยังมานะแม่
ย่างไปนั่นนี่แล้ว
พากันย่างไปวันนี้เอ
รถพ่อใหญ่นั่นละมา
อ ไป พากันย่างไปวันนี้ได้พูดอะไรจากโลแล้วนี่ไปเนี่ย
ได้นี่เขาก็ได้ข้าวผู้หนึ่ง10
โดย
โล20 โลลูกเอ้ย
แม่อยู่บ้านจะคันตะล่องบ่
โดยอยู่บ้านคำต้องล่องมาแล้วลูกเอ้ย
โอ้ยนั่ง เบิ่งเข้าไปนั่งห่มนู้จังหน่อยเนี่ย <laughs> นั่งตากท่านั่งแคมทางแท้เนี่ย โอ้ยพอดีลูกกำลังก็สิไปถ่ายงานถ่ายหยังแม่เลย
เนี่ยลูกก็ช่วยเรือกอกน้ำให้แม่ดีกว่าลูกเอ้ยเฮือนแม่ก็หักแล้วนะ คางมันน่ะหักแล้ว
กอกน้ำบ่เฮือนเจ้าชื่อหยังเดี๋ยวมื้อหน้าเขาจะเข้าไป
ชื่อ แม่น้อย
แม่น้อย
โดยแม่น้อยบ่มีลูกหันเด้ลูกเอ้ยสองผัวเมียหันเด้ลูกเต้าบ่มีมีแต่สองเฒ่า
อยู่ในว่างไหนเฮือนเจ้านะ
เฮือนแม่ก็ออกมาแต่เฮือนอัน ลูกไปตามกอกให้เขาหันบ่ ลูกบ่อนเฮือนแม่บ่อนลูกไปช่วยเรือเขาหันเด้
แม่นแม่น ที่ว่า
ว่าลูกแม่ลูกหลายๆหันเด้แม่เคนหันเด้
ทางน้ำสร้างนะเบิ่งเข้าห่มดูจังหน่อยดูพาไปอยู่บ่เนี่ย
เฮือนแม่เคนนี่ห่ม
เออเข้าห่มก่อน โอ้ยแม่มากับลูกบ่หรือมากับ
แม่บ่มีลูกแม่มีลูกไม่ใช่
เออบ่มีลูกบ่
เด้อ
โอ
แม่อยู่ช่องเฒ่า
้ สองเฒ่าเนาะเบิ่งได้เขาท่าได้หุ่นเนาะ <laughs> เออพอมาได้2-3มื้อได้ไหม
เด้อ มีช่องเฒ่าอยู่ น้ำในก็บ่มีแม่ฮะเพิ่นช่วยเหลือก็ช่วยไปแล้วก็มันหักอีกเด้อคางมันน่ะเพิ่นช่วยก็ช่วยแต่พามันก็ทั้งคือคางอันนั้นอัน
เออ
ไม่เช่นมันทั้งเทิงหัน แต่ทางลุ่มมันน่ะไม่แป้นคือเก่า
เออ
แป้นปีกคือเก่าเฮือนแม่น่ะ
น้ำมาเขาทั่งให้แล้วบ่น้ำน่ะ
บ่แม่บ่มีบ่
ยังบ่ทันได้ทั่งเออบัดผัวบ่ได้มานำบ่แม่
ผัวบ่ได้มาแล้วผัวนั่นผัวก็เฒ่าแล้วเราก็อยู่ท่าเฮือนแล้วลูกเอ้ย
เผาเฮือนบ่ อืม
เฮือนแม่มีสวนน่ะเด้มีสวนมะอึมะอีหั่นเด้เฮือนหลังน้อยๆอ้อม
อ๋อ
สวนหั่นเด้ลูกเอ้ย
โดยเดี๋ยวมื้อหน้านะลูกสิไปแวะเบิ่งเด้อจักมื้อสิเมื่อนี่
มื้อฮื้นมื้อนึงแล้วเมื่อมื้อฮื้อเมื่อ
เออ
และยังพ่อเฒ่าได้อยู่เฮือนหั่นมีพ่อเฒ่าผู้เดียวหั่น
เอ อยังบ่เฒ่าคนเดียวเนาะ
วันนี้ใช้เฮือนแม่น้อยวันนี้นี่
เออยังคิดบ่ออกอยู่เด้นี่
ลูกไปถามว่าใช้เฮือนแม่น้อยเฮือนแม่น้อยแม่กระแดงหั่นผู้บ่มีลูกหั่น
อ๋อโดยโดยโดย
แล้วก็เขาบอกให้ดอกบ้านจักสันนั่น
โดยโดย โดยโดย
มันใหม่คำต้องลองหั่นลูกเอ้ย
อืม พากันบ่มีไร่มีนาแล้วบ่แม่อยู่บ้านน่ะ
แม่บ่มีไร่มีนาแม่น่ะ
มีแต่ดินเรือนบ่อนอยู่หั้นบ่
มีแต่ดินเฮือนบ่อนอยู่แม่น่ะบ่มีหยัง
อ๋อ โดยโดยโดย
เพิ่นสร้างก็ส่ำนั้นแหละเพิ่นช่วยนั่นแหละ
บัดแต่ละมื้อนี่ค่ำนอนไสนี่จ้ะแต่ละมื้อ นอนวัดบ่
นอนวัด
เออเพิ่นก็ให้นอนอยู่บ่แม่
เนี่ยเพิ่นให้นอนแล้วบ่มีเฮ็ดได้บ่มีบ่อนอยู่บ่อนนอนน่ะไปหา
อ๋อ โดย
ก็บ่ไปก็บ่ได้กินลูกเอ้ยเฮ็ดได้
ว่าอยู่บ่แอก็แบบเหมือนคุ้นๆเคยเห็นอยู่ไสนะวะ <laughs> สิไปบ้านไหนก็บ้านโนนบ่
ก็บ่แอแหละซอยแม่กะ
อืม
ก็มันหักแล้วได้ค้างบ่ได้เปลี่ยนให้แม่เด้
เออมันหักแล้วบ่
มันหักแล้วได้ค้างเบิ่งนี่เด้อ
เอ
แม่บ่ได้อยู่เด้อ
อ บ่ได้อยู่เลยบ่
บ่ได้อยู่ละค้างนั่นน่ะมันเอาหยังไว้ก็บ่ได้ค้างเบิ่งนี่มันหักพอค้ำไว้
เออ โดย โดยโดยโดย
ลูกน่ะชื่อหยัง
ข้อยชื่อแอข้อยนะ
น่ะก็ชื่อแอกันเดียวแล้วก็ลูกกันแล้วว่าซอยฮะ
แม่นแม่นบ่ข้อยไป บ่แม่นนะ
เอาแอ มันมีแอเมียแล้วชื่อน้อยเด้ น้อยๆเด้
จักข้อยบ่จัก
ผัวเราชื่อเอ
อ๋อ
เมียเราชื่อน้อยบ่นั่นน่ะ
บ่แม่นคนละทีมงานแม่นเขาบ่จิตบ่แสนบ่
ฮะ
บ่แม่นเขาบ่จิตบ่แสนบ่ผู้ชายคือกันบ่
จักแล้วผู้หญิงสองผู้เมีย ขี่รถ
อ๋อ
อันนั้นน่ะเด้ รถอัน
โอ้ยยับเข้าห่มจักหน่อยหนึ่ง
วีโก้สีดำมันได้ลูก
อ๋อทางสาวนวลสาวนวล
บ่
สาวนวลใช่มั้งที่ไปซอยเจ้าหั้นเนาะ
จักแล้วเพิ่นว่าชื่อเพิ่นน้อย
อ๋อ
ชื่อเอ
บ่แม่นบ่แม่นข้อยน่ะชื่อแอข้อยน่ะ
น่ะ
เออ
แม่ก็บ่จักว่าซะ
อ๋อแต่ว่าแสดงว่าคุ้นแล้วซะตั้งแต่
รถวีโก้สีดำหั่น
อ๋อทางสาวนวลสาวนวล
เออยันแม่นแล้วซะยันผู้นั้นแหละ
สาวนวลชวนชื่น แต่ว่าบ่แม่นข้อยบ่แม่นเนาะ
แม่ก็บ่จักคือกัน เพิ่นว่าแนวนั้น
พา กันย่างมาจากบ้านนั่นนี่
ย่างมาแต่บ้านตัวนี้
บ้านในบ้านทุ่งบ้านนานี่บ่
บ้านส่งบ้านนานี่
โอ
แม่ย่างมานี่ก็จะไปนอนพี่มื้อนี่
้ ไปนอนบ้านไหนน่ะ
เมื่อวานนี่ย่างลงมาแต่พ้นมานอนในนี้
เออ
ก็ได้ข้าว 4-5 โล
แบบ สองมื้อสามมื้อนี่ได้
โดย 3 มื้อได้ข้าวผู้หนึ่ง5 โล 10 โลเขาหลายคนนั่นเขาผู้มีร้านนำหาเขาได้
ปัด เขา
10 20 เขา
เจ้าเอาไว้ใช้จ้ะบัดนี้
ผากไว้ในเฮือนคนนั่น
เออบ่ย้านเขาขายบ่
โอ้ยเขาจะไปขายเฮ็ดหยังเด
เอ้อ
เขาฮู้คนไปหาของ
โดยโดยโดยเนาะ แต่ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อแล้วพากันเมื่อเนาะ
โดย
อืม
ลูกแม่เมื่อวันอาทิตย์
มื้อวันอาทิตย์เนาะเดี๋ยวค่อยเข้าไปหาจ้ะ
มื้อนี้วันหยัง
มันวันคานหรือวันพุธนี่แหละมื้อนี้นะ
เออแน่ก็พอดีลูกเมื่อหันวันจันทร์ก็พอดีแม่ฮอด
เอออยู่พุ่นเนาะอยู่พุ่นเนาะโอเคโอเค
เออแม่อยู่เฮือนโลดคันวันจันทร์เด้อลูกเด้อ
อืม โอเคเอาขอบใจแม่เลยเดี๋ยวลูกสิย่างเอ้ยสิเอารถไปส่งเด้อเขาท่าอยู่นี่เนาะ
โดยโดยโดย สบายดีเด้อลูกเด้อสบายด
โดยสบายดีสบายดีแม่เอ้ยีโดยขอให้ได้เข้าหลายๆได้แม่เด้อ
โดย
โดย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 โอเค
ไป